คำสั่ง คณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 97/2557 เรื่อง แก้ไขเพิ่มเติมอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายและกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจ โดยที่การกำกับดูแลการดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจนั้น คณะกรรมการนโยบายและกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจ จำเป็นต้องมีอำนาจหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างทันท่วงที เพื่อให้การดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจทั้งระบบเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของรัฐและประชาชนเป็นสำคัญ คณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงมีคำสั่งดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ให้เพิ่มความต่อไปนี้เป็น วงเล็บ 2/1 ของข้อ 2 ในคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 75/2557 เรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายและกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจลงวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 วงเล็บ 2/1 เสนอแนะต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติเพื่อให้มีคำสั่งระงับหรือยับยั้งการดำเนินโครงการใดๆของรัฐวิสาหกิจที่เห็นว่า เป็นการนอกเหนืออำนาจหน้าที่ตามขอบวัตถุประสงค์ของรัฐวิสาหกิจนั้น หรือมีลักษณะที่น่าจะเป็นการดำเนินงานที่ส่อไปในทางทุจริต ไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือไม่โปร่งใสไว้ก่อน เพื่อให้มีการตรวจสอบทบทวนหรือแก้ไขตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ข้อ 2 ให้เพิ่มความต่อไปนี้เป็นข้อ 2/1 ของคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 75/2557 เรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายและกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจลงวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 ข้อ 2/1 เมื่อมีคณะรัฐมนตรีเข้าทำหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินตามรัฐธรรมนูญแล้ว ให้คณะกรรมการนโยบายและกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจ ยังคงมีอำนาจหน้าที่ตามข้อ 2 โดยในการดำเนินการตามวงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 2/1 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ของข้อ 2 ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี ทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ